น้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็ก๊าซโซฮอล์นะครับขึ้นบาทหนึ่งส่วนดีเซลยังคงตรึงราคาไว้อย่างที่เมื่อวานประมาณกันเลยนะครับว่าแม้ว่าจะลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันไปห้าบาทเป็นเวลาสองเดือนแต่ว่าไม่ทำให้ดีเซลลดลงนะครับเนื่องจากเอาเงินเข้ากองทุนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ
ล่าสุดครับคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงครับหรือว่ากบน.ให้คงราคาจำหน่ายดีเซลเอาไว้นะครับในประเทศไว้ที่สามสิบสองบาทต่อลิตรไปอีกหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างน้อยครับหรือว่าไปจนถึงวันอาทิตย์วันเลือกตั้งเนี่ยนะครับยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยมีการ ตรึงราคาไว้ตรงนี้นะครับแม้ว่าจะมีการลดการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงไปเพิ่มเติมจากเดิมสามบาทเพิ่มเป็นห้าบาทนะครับแต่ก็ต้องตรึงราคาไว้ตรงนี้เพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกมันดีดตัวสูงขึ้นจริงๆแล้วเดี๋ยวหลังจากวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองก็จะมีการพิจารณารอบใหม่เบื้องต้นเขาจะดูตรงนี้ครับดูเรื่องของเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับว่ามันติดลบเกิน แปดหมื่น ล้านบาทหรือเปล่าถ้าเกินมันจะต้องขยับขึ้นแน่นอนแต่ตอนนี้สถานการณ์คือติดลบอยู่
ครับ
เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเหลืออีก แปดพัน ล้านเท่านั้นเองนะครับ แล้วถ้าหมดตรงนี้หน้าตัก แปดหมื่น ล้านก็จะขยับราคาน้ำมันดีเซลเป็นสามสิบสามบาทต่อลิตร
อืม
ณวันนี้คือสามสิบสองนะครับ ส่วนการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลก็ปรับลดเป็นเวลาสองเดือนนะครับจากสามบาทเป็นห้าบาทเนี่ยแหละครับจะไม่นำมาทำการปรับลดราคาขายปลีกแต่ว่าเชื่อว่าจะใช้ตรงนี้ในการประคับประคองราคาขายดีเซลให้อยู่ไม่เกิน สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาทต่อลิตรให้นานที่สุดนั่นเองครับ
ครับ ครับ
คงจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนว่าข้อที่หนึ่งกองทุนน้ำมันติดลบ เจ็ดหมื่น กว่านะ มันไม่มีทางที่จะเอาไอ้ตัวห้าบาทตรงนี้ มา ลดราคาหน้าปั๊มตรงนี้ออกไปได้เพราะว่า คงจะต้องเอามาช่วยเสริมสภาพคล่องของกองทุนให้กองทุนได้มีการ ช่วยสนับสนุน ผู้ค้าลดลงเพื่อที่จะตรึงตัวสามสิบสองตรงนี้ไว้ให้นานที่สุด
ส่วนปตท.บางจากแจ้งปรับราคาเบนซินนะครับเบนซินและก็ก๊าซโซฮอล์เนี่ยแหละครับไปที่เบนซินกันก่อนนะครับทะลุห้าสิบบาทต่อลิตรไปแล้วนะครับมาอยู่ที่ ห้าสิบจุดสามหก บาทต่อลิตรส่วนแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าห้า บาทต่อลิตร อี ยี่สิบ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบสี่สตางค์ต่อลิตรนะครับส่วนราคาดีเซลยังคงเดิมอย่างที่รายงานไปนะครับ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรครับ
ครับไปดูที่ต่างจังหวัดกันบ้างคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่ต่างจังหวัดเนี่ยตามปั๊มก็ไม่ได้ต่างไปจากในกรุงเทพมหานครนะครับก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ฮะ นี่เป็นภาพเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมาก ก็เอารถไปต่อเข้าคิวกันเพื่อเติมน้ำมันครับ ที่นี่คือปั๊มน้ำมันปตทนะครับถนนหนองคายอุดรธานีอยู่ในพื้นที่ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายแต่ละคันก็เติมเต็มถังกันหมดแล้วครับโอ้โหขยับขึ้นมาเนี่ยบาทหนึ่งเมื่อวานนี้ก็เลยไปเติมกันเต็มที่แล้วก็จะเห็นภาพแบบนี้ไม่ใช่เติมใส่รถอย่างเดียวแต่ว่ายังนำขวดนำแกลลอนไปเติมน้ำมันเพื่อเก็บไว้ด้วยครับ
ค่ะ
อืม
โดยผู้ใช้รถเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องรีบเติมแล้วฮะต้องรีบเติมน้ำมันก่อนที่จะมีการปรับราคาเพราะว่าขณะนี้ราคาเนี่ยมันแพงกว่าเดิม
ค่ะ
คือเดิมก็แพงอยู่แล้ว
อืม
แล้วไหนจะวันนี้ขยับขึ้นมาอีกบาทหนึ่งถ้าหากว่าปรับราคาขึ้นอีกเรื่อยๆเนี่ยประชาชนบอกว่าโอ้โหตอนนี้ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าน้ำมันเนี่ยสูงขึ้นมากๆนะครับ
ค่ะ อืม
คือน้ำมันในตลาดโลกมันพุ่งสูงขึ้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับไปดูที่ตรังกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแหละครับใช้ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไปเข้าคิวต่อต่อต่อคิวกันนะฮะที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยไปรอกันเขาบอกว่าน้ำมันปรับขึ้นทุกวันแบบนี้ชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆเชื่อว่าไม่ใช่สาเหตุเฉพาะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเท่านั้นนะครับแต่ว่าน่าจะเกิดจากปัญหาภายในประเทศด้วยเพราะว่าเก็บภาษีแพงมากกว่าซึ่งหากลดภาษีเนี่ยก็น่าจะลดราคาหน้าปั๊มแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยจ่ายเงินน้อยลงได้ทันทีนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็มีการเรียกร้องไปถึงภาษีน้ำมันเบนซินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะอืม
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะ ทีนี้ก็มีคุณผู้ชมนะที่ติดตามผ่านไลฟ์พูดคุยถึงเรื่องน้ำมัน อยากจะให้ช่วยแชร์ไอเดียกันหน่อยว่าช่วงนี้ประหยัดน้ำมันกันอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ โอ้โห
อืม
อืม
นะอ่ะ
และดูสิรถติดอีกต่างหาก
การเดินทางทุกวันนี้เนาะอืม
อืม
โอ้ ไปโรงเรียนกลับบ้านนี่โอ้โหแน่นเลยนะพ่อแม่ผู้ปกครองบ่นกันอุบจริงๆ
ค่ะ